TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ลิซ่าและลิสามโนบาล ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการกลายเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรก ที่คว้ารางวัล Best K-pop จากเวที MTV Video Music Award สองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการประกาศรางวัลนั้น ลิซ่าก็ได้สร้างความฮือฮามาก่อนแล้ว ด้วยการมีชื่อเข้าชิงรางวัลด้วย ซึ่งล่าสุดในงานประกาศรางวัล MTV Video Music Award สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ทำเอาแฟนๆของลิซ่าและ BLACKPINK ต้องพากันกรี๊ดสนั่น หลังเพลงลาลิสาของเธอสามารถคว้ารางวัล Best K-pop มาครองได้สำเร็จ ทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ โดยก่อนหน้านี้วง บี ที เอส ได้คว้ารางวัลนี้มา สาม ปีรวด ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีแรกที่เริ่มมีการแจกรางวัลสำหรับสาขานี้ แต่มาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็คือ ลิซ่าได้รับรางวัลไปครองในฐานะศิลปินเดี่ยว ไม่ใช่ในฐานะของสมาชิกวง BLACKPINK โดยขณะที่สาวลิซ่าขึ้นรับรางวัลนั้น เจ้าตัวก็แอบมีช็อตน้ำตาซึมด้วยเหมือนกัน ซึ่งเธอนั้นก็ยังได้รับเสียงเชียร์จากศิลปินที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกวง BLACKPINK ของเธอด้วย และถึงแม้ว่าลิซ่าจะโด่งดังในฐานะของศิลปิน K-POP แต่ลิซ่าและลิสามโนบาลก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวไทยด้วยเหมือนกัน และเธอก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาโดยตลอด ทั้งนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่บนเวทีระดับโลก แต่ตอนที่ลิซ่าขึ้นไปรับรางวัลบนเวที ลิซ่าได้กล่าวขอบคุณแฟนๆที่ทำให้เธอได้รับรางวัลนี้ โดยพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนที่จะหันไปขอบคุณเพื่อนร่วมวง BLACKPINK ทั้งจีซู เจนนี่ โรเซ่ เป็นภาษาอังกฤษ และพูดปิดท้ายด้วยการกล่าวขอบคุณค่ะ ออกมาเป็นภาษาไทยด้วย น่ารักจริงๆ และเช่นเคยนะคะ และก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากแฟนๆของลิซ่าและ BLACKPINK จากทั่วโลกมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ลิซ่าสมควรได้รับรางวัลนี้ และยังมีอีกมากมายที่เธอสมควรได้รับเพิ่ม เธอสวยทั้งภายนอกและภายใน บลิงทุกคนภูมิใจกับความสำเร็จของเธอมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอคือราชินี เราภูมิใจในตัวเธอมาก และรักเธอมากๆ เธอสมควรได้รับมัน พระเจ้าช่วย ฉันมือสั่น ฉันน้ำตาคลอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีด้วยนะลิซ่า มีความสุขและภูมิใจในตัวคุณมาก เห็นแล้วน้ำตาซึมเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีใครสังเกตเห็นบ้างไหม หรือว่าฉันเห็นอยู่คนเดียว ฉันเห็นจีซูยิ้มและร้องไห้เหมือนกับแม่ที่ภูมิใจในตัวลูก รักพวกเธอนะ BLACKPINK ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลิซ่า ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะ คุณเป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอไม่ได้รางวัลมากมายสำหรับการเดบิวต์ในเกาหลี ดังนั้นรางวัลนี้จึงมีความหมายมากๆสำหรับเธอ เพราะเธอได้รับความรักและชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลก ฉันภูมิใจและมีความสุขกับเธอมากๆ ในที่สุดควีนก็กลับมาครองโลกแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลูกของเราอยู่ที่นั่นและก็ทำได้ดีมาก สะกดสายตาทุกคู่จากทั่วโลก ภูมิใจมากที่ได้เป็นบริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ภูมิใจในตัวลิซ่ามาก ฉันร้องไห้อย่างมีความสุขเพื่อเธอจริงๆ เธอสมควรได้รับมัน การจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ไอดอลเท่านั้น เธอเป็นราชินีที่งดงาม เสียงของเธอ แรปของเธอ การเต้นของเธอ ร่างกายของเธอ เสน่ห์ของเธอ ความงามของเธอ และดวงตาที่มีเสน่ห์ของเธอ ฉันไม่สงสัยเลยว่า เธอจะทำผลงานได้ดีในการกลับมาครั้งนี้ ฉันไม่สามารถรอที่จะรักเธอได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันร้องไห้หนักมาก เธอสมควรได้รับสิ่งนี้ที่สุด ลิซ่าของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมฉันรู้สึกว่าจีซูน้ำตาซึม เพราะเธอภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆใช่ไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราก็รักเธอเช่นกัน ยินดีด้วยลิซ่า แม่สาวน้อยของฉัน เราภูมิใจในตัวเธอมากๆนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอต้องทำงานหนักมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอสมควรได้รับมันแล้วนะ และก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป ขอแสดงความยินดีด้วยนะ รักทุกคน ความคิดเห็นต่อมานะคะ พระเจ้า ฉันมีความสุขมากๆกับความสำเร็จของลิซ่าคนสวย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอสมควรได้รับมันแล้วนะ ลิซ่า ยินดีด้วย ภูมิใจในตัวเธอมาก ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนกับเป็นแม่เลยนะ ฉันร้องไห้อย่างมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอดูสวยมากเลยนะ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่สวยงามอะไรเช่นนี้ ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นลิซ่าได้รับรางวัลนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอสมควรได้รับมาแล้วนะ ควีนลาลิสา การทำงานหนักและความพยายามทั้งหมดที่เธอทำตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เธอสมควรได้รับมันจริงๆ ลิซ่าของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากๆ ที่เธอได้รับรางวัลนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลิซ่าเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่สำหรับอาชีพของเธอ ฉันภูมิใจในตัวเธอเหลือเกิน ฉันร้องไห้ไม่หยุดเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันนี่หยุดยิ้มไม่ได้เลย ภูมิใจในตัวเธอมากๆ รู้สึกดีที่สมาชิกในวงให้กำลังใจซึ่งกันและกันแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นน้ำตาของจีซู ในขณะที่คนอื่นกำลังยิ้ม มันแสดงให้เห็นว่าสิ่งนี้มีความหมายต่อพวกเธอมากแค่ไหน และทำให้เรารู้ว่าพี่จีซูภูมิใจกับเธอมากแค่ไหน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรักเธอมากเลยนะลิซ่า เธอเก่งและเก่งมากๆในสิ่งที่เธอทำอยู่ เธอคือไอดอล และนั่นก็คือเหตุผลที่เธอชนะ เธอสมควรได้รับมันจริงๆ ลิซ่า วันนี้เธอสวยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ Oh my god ฉันร้องไห้ได้ไงเนี่ย คนเอเชียและคนทั้งโลกควรภาคภูมิใจกับเธอมากเพียงใด ศิลปินเดี่ยวชาวเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนะรางวัล วี เอ็ม เอ พระเจ้าช่วย ฉันชอบที่เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก แม้แต่วง เคป๊อปก็ไม่สามารถแข่งขันกับศิลปินเดี่ยวที่ทรงพลังที่สุดในโลกอย่างเธอได้ เธอคือศิลปินเดี่ยวชาวเอเชียที่ประสบความสำเร็จ มีความรัก โด่งดัง และทรงพลังที่สุด เธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอสามารถทำทุกอย่างได้ ขอพระเจ้าอวยพรราชินีแห่งเคป๊อป ไอดอลระดับโลก ความภาคภูมิใจของชาติและคนทั้งโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอเป็นคนที่ถ่อมตัวมาก ถึงแม้ว่าเธอจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ แต่เธอก็ไม่เคยลืมรากเหง้า หรือผู้คนที่ช่วยให้เธอไปถึงจุดที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีความสามารถมากที่สุดของวงการเคป๊อปได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมีความสุขมากที่เธอได้รับรางวัลนี้ พ่อแม่ของเธอจะต้องภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากๆแน่นอน เธอมีความสามารถมาก และสมควรได้รับมันจริงๆ และฉันก็หวังว่าพวกเธอจะประสบความสำเร็จมากยิ่งๆขึ้นไปอีก รักแบล็คพิงค์นะ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันรักคุณ ลิซ่า คุณคือ the best จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ